ครั้งที่ 38
นี่ก็เป็นเรื่องขัดเกลาทั้งนั้น บางท่านก็อาจจะสงสัยว่าจะเกี่ยวข้องอะไรกับการเจริญสติปัฏฐาน แต่ให้ทราบว่าชีวิตปกติเป็นอย่างไรทุกๆขณะนั้นเป็นสติปัฏฐานทุกขณะ เป็นที่ตั้งของการระลึกรู้เพื่อจะให้ปัญญาพิจารณารู้สภาพธรรมะที่ปรากฏในขณะนั้นตามความเป็นจริง ถึงแม้ในขณะที่ท่านกำลังระลึกถึงพระพุทธคุณ ระลึกถึงพระธรรม ระลึกถึงพระสงฆ์ หรือว่าระลึกถึงศีลก็ตาม ในขณะที่จิตใจกำลังน้อมไประลึกไป ผู้ที่เจริญสติปัฏฐานเป็นปกติ ก็ย่อมจะทราบว่าขณะนั้นเป็นนาม หรือว่าขณะนั้นเป็นรูป สำหรับอริยอุโบสถประการที่6พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูกระวิสาขา พระอริยสาวกย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า พระอรหันต์ทั้งหลายละการฆ่าสัตว์ มีความละอาย มีความเอ็นดู มีความกรุณา หวังประโยชน์แก่สัตว์ทั้งปวงจนตลอดชีวิต แม้เราก็ได้ละการฆ่าสัตว์ มีความละอาย มีความเอ็นดู มีความกรุณา หวังประโยชน์แก่สัตว์ทั้งปวง อยู่ตลอดคืนหนึ่งกับวันหนึ่งในวันนี้ แม้ด้วยองค์อันนี้เราก็ชื่อว่าได้ทำตามพระอรหันต์ทั้งหลาย ทางอุโบสถก็จักเป็นอันเราเข้าจำแล้ว เพราะเหตุว่าพระอรหันต์ท่านเป็นผู้ที่เว้นแล้วจากกิเลสทั้งปวง จากการฆ่าสัตว์ จากการเบียดเบียนผู้อื่น จากอกุศลจิต จากอกุศลธรรม เพราะฉะนั้นถ้าผู้ใดระลึกถึงพระอริยะ และก็เห็นว่า พระอรหันต์ทั้งหลายนั้น ท่านก็เป็นผู้ที่ละเว้นทุจริตกรรม เพราะฉะนั้นตัวท่านเองที่เข้าจำอุโบสถตลอดคืนหนึ่งกับวันหนึ่งนั้น ก็ได้ชื่อว่าทำตามพระอรหันต์ทั้งหลาย ไม่สามารถจะทำตามพระอรหันต์ได้ตลอดชีวิตก็จริง แต่ถ้ามีโอกาสจะกระทำตามพระอรหันต์ได้สักคืนหนึ่งวันหนึ่ง ก็เป็นประโยชน์ในการที่จะเป็นการสะสมบารมีต่อไปข้างหน้า เพราะจะเห็นได้ว่าผู้ที่ยังมีกิเลสนั้นจะต้องอาศัยการขัดเกลามากมาย ถ้าเป็นวัตถุ พระองค์ก็อุปมาว่าจะต้อง ใช้ขี้ตะกรันดินเหนียว หรือว่าอาศัยเกลือ น้ำด่าง โคมัย น้ำ อาศัยน้ำมัน อาศัยเถ้า นั่นเป็นในเรื่องของวัตถุ แต่ในเรื่องของกิเลสนี้ ก็จำเป็นที่จะต้องอาศัยการเจริญกุศลทีละเล็กทีละน้อย ท่านยังไม่ได้เจริญสติปัฏฐานมาก พอที่จะเป็นพระอริยบุคคล ในวันนี้พรุ่งนี้ ถึงจะไม่เป็นอย่างนั้นโอกาสใดที่เป็นโอกาสที่จะเจริญกุศลที่จะขัดเกลากิเลสท่านก็ควรที่จะไม่ละเว้นโอกาสนั้นเพราะฉะนั้นพระธรรมของพระผู้มีพระภาคนั้นไม่ใช่เพียงแต่จะให้ท่านเป็นผู้ที่หมดจดจากความเห็นผิดบรรลุคุณธรรมเพียงขั้นพระโสดาบันแต่ว่ามีวันใดมีโอกาสใดในเดือนหนึ่งในอาทิตย์หนึ่งที่ท่านจะมีความเพียรพยายามที่จะเจริญกุศลให้มากขึ้นสะสมอุปนิสัยของการเป็นพระอรหันต์แล้วพระผู้มีพระภาคก็ทรงแสดงว่าเป็นสิ่งที่ควรเจริญ และต่อจากนั้น สำหรับผู้ที่เข้าจำศีลอุโบสถ ก็ตามระลึกต่อไปว่า อุโบสถมีองค์8คือละการฆ่าสัตว์ละการลักทรัพย์ละการประพฤติอกรรมจรรย์ ละการพูดเท็จการดื่มน้ำเมา ละการบริโภคในเวลาวิกาลเว้นจากการฟ้อนรำขับร้องประโคมดนตรีดูการเล่นอันเป็นข้าศึกแก่กุศล เว้นจากพัดทรงประดับตกแต่งกายด้วยดอกไม้ของหอมเว้นการนั่งนอนบนที่นอนสูงใหญ่ นอนบนที่นอนอันต่ำคือบนเตียงหรือบนเครื่องปูลาดที่ทำด้วยหญ้า พระอรหันต์ท่านละแล้วแม้ผู้รักษาอุโบสถก็ได้ชื่อว่า ทำตามพระอรหันต์ทั้งหลาย อริยอุโบสถเป็นเช่นนี้มีผลมากมีอานิสงส์มาก จะเห็นได้นะคะว่าเรื่องของอุโบสถ ตั้งแต่เช้าจนกระทั่งถึงนอน เป็นเรื่องของการละเป็นเรื่องของการขัดเกลาทั้งสิ้น เพราะเหตุว่าถึงแม้จะนอน ก็เว้นการนั่งนอนบนที่นอนสูงใหญ่ ท่านก็คงจะสงสัย ว่าทำไมเวลานอนก็ต้องเว้นที่นอนสูงใหญ่เพราะเหตุว่าในเวลากลางวันก็เว้นการประดับการตกแต่งร่างกายการทัดทรงดอกไม้ ซึ่งเป็นเรื่องของรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพารมณ์ที่ทำให้จิตใจเป็นไปในอกุศลทั้งสิ้น แม้แต่นอนก็ยังต้องนอน โดยการเว้นการนั่งนอนบนที่นอนสูงใหญ่ นอนบนที่นอนอันต่ำคือบนเตียงหรือบนเครื่องปูลาดที่ทำด้วยหญ้าที่นอนสูงใหญ่นี่ก็รวมความหมายว่าที่นอนที่สวยๆงามๆที่ประดับประดาตกแต่งอย่างวิจิตร เพราะเหตุว่าสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ตาม ที่เป็นไปในเรื่องของ รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะแล้วก็ย่อมจะทำให้ ไม่ได้ขัดเกลา เวลาที่นอนบนที่นอน สูงใหญ่วิจิตรประดับประดาต้องมีความพอใจแน่ในที่นอนเช่นนั้นอย่างน้อยที่สุดบางท่านก็จะยังคงมีความสำคัญตนความถือตนความเป็นเจ้าของด้วยการได้นอนบนที่นั่งที่นอนที่สวยงามที่สูงใหญ่ที่วิจิตรต่างๆเพราะฉะนั้นเวลาที่ถึงคราวจะนอน ในการรักษาอุโบสถก็ยังเว้นจากที่นอนที่นั่งที่สูงใหญ่ที่สวยงามต่างๆเพื่อให้หมดความคิดที่จะสำคัญตนที่จะพอใจแม้ในที่นอนที่วิจิตรสวยงามนั่น นี่ก็เป็นการขัดเกลา สำหรับเรื่องของความดีนั้นไม่จำกัด ยิ่งเจริญมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดี ยิ่งเจริญบ่อยเท่าไหร่ก็ยิ่งดีฉันใดอุโบสถก็เช่นเดียวกัน เวลาที่ท่านเจริญกุศล ไม่ควรจะจำกัดเวลา ว่าเฉพาะวันอุโบสถเท่านั้นที่จะวิรัติทุจริตต่างๆแต่ว่าการกุศลทุกชนิดทุกประเภทนั้นท่านควรเจริญได้โดยไม่จำกัดเวลาเพราะฉะนั้นก็น่าจะเป็นที่เป็นปัญหาสงสัยใช่ไหมคะว่าอุบาสกอุบาสิกาเนี่ยควรจะรักษาศีลอุโบสถเฉพาะในวันอุโบสถเท่านั้น หรือว่าถ้ามีโอกาสที่จะรักษาได้มากยิ่งกว่านั้นก็ควรที่จะรักษา ซึ่งอันนี้ก็คงจะเป็นต้นเหตุ ของอุบาสิกาที่ละการครองเรือน แล้วก็รักษาศีลแปดเป็นเนืองนิดเป็นอีก ประเภทหนึ่งของอุบาสิกาเพราะเหตุว่าอุบาสิกานั้นไม่ใช่ภิกษุณี แต่ว่าอุบาสิกาที่มีศรัทธามีความเลื่อมใสในการที่จะขัดเกลากิเลสนั้นไม่ได้จำกัดว่าให้รักษาอุโบสถหรือว่ารักษาศีลแปดเพียงเฉพาะในวันอุโบสถ กุศลทุกประเภทใครเจริญได้มากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเท่านั้นเพราะฉะนั้นเมื่อภิกษุณีหมดสิ้นไปแล้ว อุบาสิกาทั้งหลายที่มีศรัทธาในพระศาสนานั้นก็ย่อมปรารถนาที่จะเจริญกุศลยิ่งขึ้นด้วยการที่ รักษาศีลแปดเป็นประจำแล้วก็ในประการนี้ ในพระไตรปิฎกก็ได้มีข้อความกล่าวถึงว่า เรื่องของการรักษาศีลนั้นก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่จะจำกัดกาลเวลา ในอังคุตตรนิกายทัศกนิบาตปักกสูตร ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคประทับ ที่พระวิหารนิโครธารามใกล้กรุงกบิลพัสปักกชนบท อุบาสกชาวสักกชนบทเป็นอันมากได้ไปเฝ้าในวันอุโบสถ พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่า ดูกระอุบาสกชาวสักกะชนบททั้งหลาย ท่านทั้งหลายย่อมรักษาอุโบสถอันประกอบด้วยองค์แปดแลหรือ อุบาสกชาวสักกะชนบทเหล่านั้นกราบทูลว่าบางคราวย่อมรักษา บางคราวไม่ได้รักษา พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ไม่เป็นลาภของท่านทั้งหลายเสียแล้ว เพราะเมื่อชีวิตมีภัยเพราะความโศกเพราะความตายอยู่อย่างนี้ บางคราวก็รักษาอุโบสถอันประกอบด้วยองค์แปด บางคราวก็ไม่ได้รักษา ดูกระอุบาสกชาวสักกะทั้งหลาย ท่านทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน บุรุษในโลกนี้พึงยังทรัพย์กึ่งกหาปณะให้เกิดขึ้นทุกๆวันด้วยการงานอันชอบโดยไม่แตะต้องอกุศลเลย สมควรจะกล่าวได้หรือไม่ว่าเป็นบุรุษฉลาดสมบูรณ์ด้วยความหมั่น อุบาสกชาวสักกะกราบทูลว่า สมควรกล่าวได้อย่างนั้นพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสต่อไปว่า พึงยังทรัพย์หนึ่งกหาปณะ สองกหาปณะ สามกหาปณะ สี่กหาปณะ ห้ากหาปณะ หกกหาปณะ 7 8 9 10 20 30 40 50 100 กหาปณะให้เกิดขึ้นทุกวันทุกวัน เก็บทรัพย์ที่ตนได้แล้วได้แล้วไว้ เป็นผู้มีชีวิต100 ปี จะพึงประสบกองโภคสมบัติเป็นอันมากบ้างหรือหนอ อุบาสกชาวสักกะกราบทูลว่า พึงเป็นอย่างนั้นได้พระพุทธเจ้าข้า แทนที่จะเพียงกึ่งกหาปณะทุกๆวัน ก็พึงยังทรัพย์สองกหาปณะสามกหาปณะให้มากขึ้นไปจนกระทั่งถึง100 กหาปณะให้เกิดขึ้นทุกๆวันแล้วก็เก็บทรัพย์ที่ตนได้แล้วได้แล้วไว้เป็นผู้มีชีวิต100 ปีจะพึงประสบกองโภคสมบัติเป็นอันมาก บ้างหรือหนอซึ่งทุกท่านก็คงจะตอบเหมือนอย่างกับอุบาสกชาวสักกะ คือว่าสมควรกล่าวได้อย่างนั้น พึงเป็นอย่างนั้นได้ พระผู้มีพระภาคตรัสต่อไปว่า ดูกระอุบาสกชาวสักกะทั้งหลาย ท่านทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน บุรุษนั้นจะพึงเสวยความสุขโดยส่วนเดียวอยู่หนึ่งคืนหนึ่งวันหรือกึ่งวันอันมีโภคสมบัติเป็นเหตุมีโภคสมบัติเป็นแดนเกิดมีโภคสมบัติเป็นที่ตั้งบ้างหรือหนอ ท่านผู้ฟังจะตอบว่ายังไงคะ ลองคิดดู ว่าจะเหมือนกับอุบาสกชาวสักกะตอบไหมคะ ขอให้ฟัง พระดำรัสของพระผู้มีพระภาคอีกครั้งหนึ่ง พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูกระอุบาสกชาวสักกะทั้งหลาย ท่านทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน บุรุษนั้นจะพึงเสวยความสุขโดยส่วนเดียว อยู่หนึ่งคืนหนึ่งวันหรือกึ่งวัน อันมีโภคสมบัติเป็นเหตุ มีโภคสมบัติเป็นแดนเกิด มีโภคสมบัติเป็นที่ตั้งบ้างหรือหนอ เป็นผู้มีโภคสมบัติที่ได้เก็บไว้แล้ว โดยการสะสมกหาปณะ กึ่งกหาปณะไปจนกระทั่งถึง100 กหาปณะแล้วก็มีชีวิตอยู่100 ปี เป็นผู้ที่ประสบกองโภคสมบัติแต่ว่าบุรุษนั้นจะพึงเสวยความสุขโดยส่วนเดียว มีแต่ความสุขเท่านั้น ตลอดหนึ่งคืนหนึ่งวันหรือกึ่งวัน อันมีโภคสมบัติเป็นเหตุมีโภคสมบัติเป็นแดนเกิดมีโภคสมบัติเป็นที่ตั้งได้ไหม อุบาสกชาวสักกะกราบทูลว่า มิได้เป็นอย่างนั้นเลยพระพุทธเจ้าข้า ใครนะคะจะมีความสุขถึงแม้ว่าจะมีโภคสมบัติมากมาย แต่ว่าจะมีความสุขโดยส่วนเดียวนะคะหมายความว่าไม่มีความทุกข์เลย หนึ่งคืนหนึ่งวันหรือกึ่งวัน หิวไหมคะ มีทุกขเวทนาบ้างไหม เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าจะมีโภคสมบัติมาก แต่ที่จะให้ผู้นั้นเสวยความสุขโดยส่วนเดียวอยู่หนึ่งคืนหนึ่งวันหรือกึ่งวันนั้น เป็นไปไม่ได้ ซึ่งอุบาสกชาวสักกะก็ได้กราบทูลว่ามิได้เป็นอย่างนั้นเลยพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสต่อไปว่า ข้อนั้นเป็นเพราะเหตุไร ซึ่งอุบาสกชาวสักกะ ก็ได้กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เพราะกามทั้งหลายเป็นของไม่เที่ยง เป็นของว่างเปล่า เป็นของหลอกลวง เป็นของมีความทำลายไปเป็นธรรมดา เมื่อยังพอใจในกาม โภคสมบัติทั้งหลาย ก็ต้องเป็นทุกข์เพราะกามซึ่งไม่เที่ยงซึ่งเป็นของว่างเปล่าซึ่งเป็นของหลอกลวงเป็นของที่มีความทำลายไปเป็นธรรมดา พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูกระอุบาสกชาวสักกะทั้งหลาย ส่วนสาวกของเราในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้ไม่ประมาท มีความเพียรมีใจเด็ดเดี่ยวปฏิบัติตามที่เราพร่ำสอนอยู่10 ปี พึงเป็นผู้เสวยความสุขโดยส่วนเดียวตลอด100 ปีก็มี 10,000 ปีก็มี แสนปีก็มี และสาวกของเรานั้นแหลพึงเป็นสกทาคามีก็มีเป็นอนาคามีก็มีเป็นโสดาบันปฏิบัติไม่ผิดก็มี ดูกระอุบาสกชาวสักกะทั้งหลาย10 ปีจงยกไว้ สาวกของเราในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้ไม่ประมาทมีความเพียร มีใจเด็ดเดี่ยวปฏิบัติตามที่เราพร่ำสอนตลอด9 ปี8 ปี7 ปี6 ปี5 ปี4 ปี3 ปี2 ปี1 ปี พึงเป็นผู้เสวยสุขโดยส่วนเดียวตลอด100 ปีก็มี 10,000 ปีก็มีแสนปีก็มี และสาวกของเรานั้นแลพึงเป็นสกทาคามีก็มี พึงเป็นอนาคามีก็มี เป็นโสดาบันปฏิบัติไม่ผิดก็มี ดูกระอุบาสกชาวสักกะทั้งหลาย1 ปีจงยกไว้ สาวกของเราในธรรมวินัยนี้เป็นผู้ไม่ประมาทมีความเพียรมีใจเด็ดเดี่ยวปฏิบัติตามที่เราพร่ำสอนตลอด10 เดือน9 เดือน8 เดือน7 เดือน6 เดือน5 เดือน4 เดือน3 เดือน2 เดือน1 เดือนกึ่งเดือน พึงเป็นสกทาคามีก็มีพึงเป็นอนาคามีก็มีเป็นโสดาบันปฏิบัติไม่ผิดก็มี ดูกระอุบาสกชาวสักกะทั้งหลาย กึ่งเดือนจงยกไว้ สาวกของเราในธรรมวินัยนี้เป็นผู้ไม่ประมาทมีความเพียรมีใจเด็ดเดี่ยวปฏิบัติตามที่เราพร่ำสอนตลอด10 คืน10 วัน9 คืน9 วัน8 คืน8 วัน7 คืน7 วัน6 คืน6 วัน5 คืน5 วัน4 คืน4 วัน3 คืน3 วัน2 คืน2 วัน1 คืน1 วันพึงเป็นสกทาคามีก็มีพึงเป็นอนาคามีก็มีเป็นโสดาบันปฏิบัติไม่ผิดก็มี ดูกระอุบาสกชาวสักกะทั้งหลาย ไม่เป็นลาภของท่านทั้งหลายเสียแล้ว ท่านทั้งหลายไม่ได้ดีแล้ว ที่ท่านทั้งหลายเมื่อชีวิตมีภัยเพราะความโศก มีภัยเพราะความตายอย่างนี้ บางคราวก็รักษาอุโบสถอันมีองค์แปด บางครั้งก็ไม่รักษา ซึ่งอุบาสกชาวสักกะก็ได้กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์เหล่านี้จักรักษาอุโบสถอันประกอบด้วยองค์แปดตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป มีอะไรสงสัยบ้างไหมคะ หมายความว่าการปฏิบัติ ตามที่พระผู้มีพระภาคพร่ำสอนแล้วก็ผู้ที่เป็นสาวกปฏิบัติตาม10 ปี 8 ปี 9 ปีไปจนกระทั่งถึง1 คืน 1 วัน ก็สามารถที่จะเป็นพระสกทาคามีก็มีพระอนาคามีก็มีพระโสดาบันผู้ปฏิบัติไม่ผิดก็มี เมื่อเป็นแล้ว ไม่มีทางที่จะตกไปสู่อบายภูมิ เพราะฉะนั้นก็เป็นผู้ที่เสวยสุข100 ปีหมื่นปีแสนปีแล้วแต่ภพภูมิที่จะไปสู่ ทุกข์โดยลักษณะไหนคะ ไม่ใช่อย่างของปุถุชนเป็นแน่นอน คือปุถุชน ทุกข์หลายอย่าง กายก็ทุกข์ใจก็ทุกข์กายก็หิวยังจะทำใจให้เดือดร้อนอีกเพิ่มทุกข์เข้าไปอีกโดยไม่จำเป็นเลย จะเจ็บไข้ได้ป่วยหรือว่าจะเป็นอะไรก็ตามแต่ก็ทุกข์อยู่แล้วแต่ว่าใจก็ยังเป็นทุกข์เพิ่มเติมทับถมไปอีก เป็นผู้ที่มีความทุกข์มากมายหลายประการแต่ว่าผู้ที่เป็นพระอริยะบุคคลนั้นท่านก็ละทุกข์ได้เป็นลำดับยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นความทุกข์ของท่านก็ลดน้อยลง ส่วนการที่ท่านจะเสวยสุขโดยส่วนเดียว ค่ะ ค่ะแล้วแต่พยัญชนะคือถ้าพยัญชนะที่จะชี้ให้เห็นโทษของกามว่าถึงแม้ว่าจะมีกาม บริบูรณ์พรั่งพร้อมสักเท่าไหร่ก็ตามแต่ก็ไม่ได้ให้ความสุขถ้ายังมีกิเลส ถ้าประพฤติปฏิบัติตามธรรมะที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดง โดยไม่ประมาท จุดมุ่งหมายของพระสูตรนี้ก็คือให้เป็นผู้ไม่ประมาทให้มีสติ เจริญกุศลเนืองๆ และก็ให้เป็นกิจวัตรเนืองนิดด้วยค่ะตลอด10 ปี 9 ปี 8 ปี 7 ปี 6 ปี ใช้จำนวนสูงไว้ก่อน ให้เห็นว่าเป็นเรื่องที่จะต้องใช้ความเพียรมากไม่ได้เริ่มต้นด้วย1 วัน 1 คืน 2 วัน 2 คืน แต่ว่า10 ปีเห็นไหมคะแม้พระผู้มีพระภาคเองก็ได้ทรงแสดงไว้ ลดลงมาจาก10 ปีเป็น9 ปี 8 ปี 7 ปี 6 ปีเรื่อยไปตามกำลังของอินทรีย์ของปัญญาที่ผู้นั้นได้อบรมมา ท่านผู้ฟังถามว่าการเจริญวิปัสสนาทำให้เสียเวลาและเสียสุขภาพจริงหรือเปล่า ใครเป็นคนบอกคะเนี่ย ไม่มีแน่ค่ะในพระไตรปิฎก ปัญญา จะทำให้เสียเวลาเสียสุขภาพได้ยังไงวิปัสสนาแปลว่าปัญญานะคะการเจริญปัญญาที่ทำให้ประจักษ์ลักษณะของสิ่งที่ปรากฏตามความเป็นจริง ปัญญาไม่ทำให้เสียสุขภาพ เจริญยังไงถึงจะเสียสุขภาพไม่ใช่เจริญปัญญาแน่ค่ะเจริญอกุศล ท่านผู้ฟังถามว่าการเจริญวิปัสสนานั้นนะคะท่าอื่นได้ไหมหรือว่าท่านั่งท่าเดียว สติปัฏฐาน หมายความถึงที่ตั้งของสติที่ทำให้สติระลึกรู้ลักษณะของสิ่งนั้นตามความเป็นจริง เพื่อจะได้ละความเห็นผิดการยึดถือสิ่งนั้นว่าเป็นตัวตน ก็ไม่ต้องเป็นห่วงเลยว่าจะนั่งหรือจะนอนหรือจะยืนหรือจะเดิน แต่ว่าจะต้องเข้าใจเรื่องของการเจริญสติปัฏฐานให้ถูกต้อง ถ้าไม่เข้าใจเรื่องของการเจริญสติปัฏฐานแล้วก็ไม่มีโอกาสเลย ที่ปัญญาจะเจริญขึ้นก็เป็นการจำกัดปัญญาอยู่เรื่อยๆและก็ไม่มีโอกาสที่จะละความไม่รู้ ถ้าคิดเว้นแล้วไม่ใช่การเจริญปัญญาแน่นอน และสำหรับเรื่องของอุโบสถ ก็ยังมีอีกประการอื่นที่แสดงให้เห็นว่าความดีนั้นไม่ควรจำกัด เจริญมากเท่าไหร่ก็เป็นประโยชน์มากเท่านั้น และไม่ใช่จำกัดแต่เฉพาะอุโบสถ เพียง8 ประการเท่านั้น